สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เอามีดด้ามบ้องเหล็กมาแบ่งขายให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับเสร็จมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นมีดด้ามบ้องนะครับใบยาวเฉลี่ย11นิ้วครับยังราคาเดิมนะครับราคาเดิมราคา500บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ จะมีอยู่ แบบที่1นะครับจะมีทรงปาลังแบบที่2แลมโบ้แบบที่3มีดเหน็บนะครับแบบที่4เป็นมาเชเต้นะครับ มาเชเต้หรือมีดแคมป์นะครับเรียก2อย่างได้นะครับ ราคา500บาทนะครับเท่ากันทุกเล่มนะครับตัวนี้ครับเป็นมีดปาลังครับ นี่มีดปาลัง ใบมีดยาวโดยเฉลี่ยวัดจากโคนนะครับโคนมีดนะครับ อยู่ที่11นิ้วครึ่งครับ11นิ้วครึ่ง ใบกว้าง 2.2 นิ้วนะครับสันอยู่ที่ประมาณ 6-7 มิลครับ นำมาวางเรียงเป็นแค่ตัวอย่างนะครับสินค้าเรามีเยอะนะครับ ปาลังก็มีเยอะนะครับ แลมโบ้ก็มีเยอะมีดเหน็บมีด มาเชเต้ก็มีเยอะนะครับตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างเอามาวางเรียงไว้นะครับ ใช้งานดีทั้งหมดนะครับอยู่ที่เพื่อนๆจะชอบรูปทรงไหนนะครับ ต่อไปแลมโบ้ครับแลมโบ้ แลมโบ้ แลมโบ้ปลายเขาจะตัดเฉียงนะครับหลังแอนนิดๆท้องหย่อนหน่อยๆนะครับมีดแลมโบ้ ใบมีดยาวโดยเฉลี่ยครับ11นิ้วครึ่งครับ11นิ้วครึ่ง ใบมีดกว้าง 2.1 นิ้วครับสันอยู่ประมาณ 6.5 มิลนะครับ6ถึง7นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ถ้าเลย7ไปมันก็จะหนักนะครับ มีดด้ามบ้องของเรานะครับตัวใบมีดกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ เราจะตีแผ่นะครับอย่างตัวด้ามเนี่ยเราจะตีแผ่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ม้วนนะครับม้วนบ้องนะครับม้วนพับเข้าไปนะครับเนี่ย พวกนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบตีร้อนชุบน้ำมันนะครับ ต่อไปครับมีดเหน็บครับมีดเหน็บ 11.2 นิ้วนะครับโดยเฉลี่ยเดี๋ยวดูเล่มนี้นะครับ 11.3 นิ้วโดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับความยาว จะอยู่11นิ้วไม่เกิน 11.5 นะครับ ความกว้าง 2.15 เกือบ 2.2 นะครับ สันอยู่ประมาณ 6.5 มิลนะครับ มีเยอะนะครับมีเยอะ เนี่ยสวยงามด้วยนะครับ ขายดีนะครับ คือมีดเหน็บเนี่ย มันมีมาแต่นมนานนะครับ สมัย แต่ก่อนแล้วนะครับ คนเขาก็จะติดว่ามีดเหน็บมีดเหน็บนะครับ เวลาจะซื้อก็ซื้อเป็นมีดเหน็บกันนะครับ ขายดีนะครับมีดเหน็บ และพวกนี้มันใช้ลุยงานหนักได้สบายเลยนะครับ ลุยงานหนักได้ดีจริงๆเลยนะครับ ต่อมาครับเป็นมีดแคมป์หรือมีดมาเชเต้นะครับ ใบมีดยาว 11.2 นิ้วครับ ใบมีดกว้าง 2.1 นิ้วครับ รับประกันความคมเลยนะครับ สวยงามด้วยนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจรูปทรงไหนนะครับ แบบไหนนะครับ ทักทายมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปารัง แรมโบ้ มีดเหน็บ มาเชเต้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ เล่มละ 500 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือ เพื่อนๆคนไหนสะดวกโอนก็โอนได้นะครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ